โอ๊ยแสบหน่อยนึงวันนี้
ยังไม่เสร็จจ้ะใจเย็นนะน้องนะอยากสวยต้องทน
เดี๋ยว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 
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เสร็จแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตามใจฉันวันนี้เรามาทำคิ้วรอบ2กันค่ะทุกคนมาค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย มาแล้วจ้า เริ่มปฏิบัติการแล้ว
โอ้ติดดีมากเลยคุณพี่ข้างนี้สวยเลยข้างนี้มีนิดๆหน่อยๆเนาะโอเค
เขาทาอะไรคะเนี่ย
อันนี้ท่ายายังยาชา
ทายาชาจ้ะเดี๋ยว20 นาทีเติมได้ สีสวยมาก
คนเขางามอยู่แล้วเนาะ
โอ้ยงามแท้งามหลาย
เฮ้ยก็ว่าไปเนาะ
ทายาชา20 นาทีนะคะ
เอาขึ้นมาอีกหน่อยหมายถึงว่าเพิ่มความใหญ่เหรอคะ
โอ้ยบ้าบ้ายิงหันกับอีกับปิงเท่าแล้ว
โอ้อันนี้สวยแล้วนะคุณพี่พอดีแล้วเนี่ย
ตอนนี้มันก็จะตึงๆที่คิ้วนะทุกคน รอค่ะ รอต่อไป
มาเดี๋ยวจะ
ครบ 20 นาทีแล้ว
ดูให้
หน้าโทรมมากๆเลยนะทุกคน
แดงจึงคืนเลย
คนทำไม่พร้อมแต่ช่างพร้อมนะคะพร้อมมากด้วยช่าง
มันเหลือบตาใส่เฮาเตีย
อุ้ย เริ่มแล้วค่ะทุกคน เริ่มแล้ว จักกะดีจักกะดีจักกะจีจักกะจีค่ะทุกคนจักกะจีอย่างเดียวแล้วก็เจ็บนิดนิดเจ็บนิดนิด
โอเคแค่นี้ก่อนนะ
สีสวยมาก จ้ะ
เออคืองามแท้วะ
แสบ
ถ้าเฮาถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อแหงเด้อ
ใช่
เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะทุกคน
แสบมากเลยอ่ะ
อ้าว เที่ยว
ทำกันเองเลยเหรอพี่
เฮ็ดกันเองแล้ว
อืม แสบ
งามหลาย
โอ๊ยแสบหน่อยนึงวันนี้
ยังไม่เสร็จจ้ะใจเย็นนะน้องนะอยากสวยก็ต้อง
เดี๋ยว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 
โอ๊ย
ทน อยากสวยก็ต้องทน
โอ๊ย
เสร็จแล้วจ้า หน่อยนึงเด้อ
แสบแสบ
เพื่อความสวยงามนะคะต้องย้ำรอบ
แสบแสบ ไม่เป็นไรหรอก เจ็บนิดนิดเจ็บนิดนิด
มันกัดอะไรตัว มันจะแสบมากกว่าเจ็บใช่ไหม
ใช่
โอเค
เรียบร้อยแล้วไป
เดี๋ยวค่ะเช็ดก่อน
ทำอะไรแบบรีบๆมันจะไม่สวยงามนะจะบอกให้
ก็สวยอยู่แล้วเนี่ย
อัน นี้สวยแล้วนะจ๊ะ อันนี้ไม่รีบนะอย่าเพิ่งไปเด้อ
เสร็จจริงๆแล้วใช่ไหม
เจ็บจริงๆแล้วอย่าจะได้เพิ่งลุกนะ
เสร็จจริงๆนะ
เจ็บจริง
เสร็จจริงๆนะ เป็นไงโอเคไหม
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำคิ้วมารอบ2แล้วสวยขึ้นหรือเปล่า เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ความงามไม่ปกติเลยจ้าอยากไปเหมือนกันนะเนี่ยตลาดเนี่ย
ไม่ค่อยคุ้นนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ
ไม่รู้คนพากันผ่านหรือเปล่าหนู
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ